สวัสดีครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะครับทุกวันศุกร์อย่างนี้นะครับยังดำเนินการแข่งขันอยู่นะครับท้ายๆนะฮะที่ยังไม่ได้แข่งนะฮะอีกหลายเรื่องนะฮะแม่เข้มๆทั้งสิ้นนะครับจะได้แข่งเมื่อไหร่ก็ตามต่อเลยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าคนเดียวเท่านั้นครับที่ต้องการนะครับแล้วก็รางวัลรออยู่นะครับบ้านจากโครงการบ้านพัฒสอนความสวยที่เหนือกว่าคุ้มค่าในคุณภาพแล้วก็รถยนต์นะครับอีกหนึ่งคันนะครับมิตซูบิชิแลนเซอร์ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะครับรวมแล้วกว่าสามล้านนะครับจากเบียร์ช้าง มานะครับขอบคุณด้วยนะครับและที่สำคัญนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับ เอ็ม เค Restaurant และดูนะครับว่าค่ำคืนนี้นะครับคนคนนี้ที่ค้างอยู่นั้นจะเข้ารอบได้หรือไม่นะครับจะทำกี่คะแนนนะครับไม่รอช้าไปชมต่อได้เลยครับ
สรุปคะแนนการแข่งขัน Fan of the Year ขณะนี้ ผู้ที่มีคะแนนนำมา ห้า อันดับแรกได้แก่ คุณกรันหนังผี เจ็ดสิบเก้า คะแนน คุณวิโรจน์วาย เจ็ดสิบหก คะแนน คุณพงเทพดราก้อนบอล เจ็ดสิบห้า คะแนน แทนคุณความสัมพันธ์ไทยจีน เจ็ดสิบสอง คะแนน และคุณวิชัญญาสายการบิน หกสิบสี่ คะแนน การแข่งขันมาถึงคุณดารากัน สุดยอดแฟนพันธุ์แท้สรยุทธสุทัศนจินดา ที่เล่นไปแล้ว สาม หมวดคือ สาม วินาที คำถามคำตอบ และคุณสมบัติ ทำคะแนนไปได้เพียง สี่สิบห้าคะแนน
นี่คือบุ คนต่างๆนะครับ
โดยในหมวดแรกซึ่งเป็นหมวดสามวินาทีนั้นคุณดารากันต้องเจอกับภาพบุคคลที่เคยร่วมงาน
ที่เกี่ยวข้องกับคุณสรยุทธ์ทั้งสิ้น นี่คือคนที่ชื่อว่าอะไรนะครับพร้อม
และออกรายการกับคุณสรยุทธ์ จนถึงกับจิตหลุด
ไปครับ
แอนดูบิ๊กค่ะ
ตอบไม่ได้ไปหลายภาพทีเดียว
ไปครับ
อิงอิงค่ะ
ไปครับ
จุ้มจิ้มค่ะ
ไปครับ
ข้าม
ไปครับ
ข้าม
ไปครับ
ข้าม
ไปครับ
สุทธิชัยยูน
สุดท้ายทำไปได้เพียงสิบห้าคะแนน
อะไรอะไรขึ้น
มาในหมวดที่สองคำถามคำตอบครั้งนี้คุณดารากันก็เจอกับคำถามสุดหินอีกครั้ง
ครับ ถามว่า ครั้งเดียว ที่รายการ ตีสิบมีคุณสรยุทธ์เป็นพิธีกรแทนคุณวิทยวัฒน์นั้น ออกอากาศวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีอะไร
ขอดูคำตอบค่ะ
วันที่ก็เป็นวันที่เหมือนกันหมดเลยนะครับคือสิบสี่
ตอบเลยแล้วกันค่ะ
แต่ในที่สุดเธอก็สามารถฝ่าฟันจนตอบคำถามนี้ได้อย่างถูกต้อง
คือแขกรับเชิญคนหนึ่งของคุณสรยุทธ์ครับ
มาถึงจิ๊กซอว์ซึ่งเป็นหมวดที่คุณดารากัน ต้องวัดดวงว่าจะเจอ
แล้วเหรอคะ
คนนี้ใครครับ
โจทย์ของรายการหรือไม่
เก้าแล้วกันค่ะ เปิดต่อค่ะ เปิดเบอร์สิบแล้วกันค่ะ
กูไม่เห็นอะไรครับ
หมายเลขสี่
คุณดารากันเปิดจิ๊กซอว์ไปถึงสามป้ายในที่สุดก็เจอภาพที่ต้องการจนได้ครับ
โอ้ไหนไหนยังไงครับ
คุณดารากันจะทำคะแนนจากหมวดคุณสมบัติไปได้อีกกี่คะแนนไปติดตามเอาใจช่วยเธอกันต่อได้เลยครับ
บอกว่าจะตอบแน่นอนนั่นบังคับว่าเต็มหรือศูนย์นะ ถ้าเต็มยี่สิบห้าก็สิริมงคลนะ <laughs> อาบร่างถ้าเป็นศูนย์มันก็ถูกบังคับตอบแล้วนะครับเอานะครับหาให้เจอนะครับนี่คือรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง รายการนี้ชื่อว่าอะไรครับ
หนึ่งสอง
แลกกันแล้วนะครับเปิดนะฮะเขาบอกว่าเปิดจะตอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเปิดครั้งเดียวนะครับไม่มีการเปิดเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าไม่พอเพียงครับถ้าถูกนะครับยี่สิบห้าคะแนนเต็มนะครับรับจากแฮปปี้จากดีแท็ไปอีก หนึ่งหมื่น แล้วก็เจ็ดสิบคะแนนนะครับหมายเลข
สี่ค่ะ
เพราะว่า
หนูมาหนูก็มาเบอร์สี่ตั้งแต่คราวที่แล้ว
เพราะฉะนั้นเลขสี่
ค่ะ
นะครับรายการนี้คือรายการที่ชื่อว่าอะไรนะครับขอข้อมูลเดียวแล้วต้องตอบนะฮะเพราะว่าจะตอบครับ เป็น รายการ นั่งคุยกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลือกอะไรครับคุณดารากันและจะมีผลของคะแนนเป็นอย่างไร
คือในใจเนี่ยคิดว่า จะตอบอันนี้แหละแต่ว่า
มีแล้วอยู่ดีมันผุดขึ้นมา
อืม เพราะว่าเดา คือเดาหลักๆก็คือ รายการนี้เป็นรายการณปัจจุบันที่ไม่ได้มีพิธีกรร่วมเป็นผู้หญิงอ่ะ อืมที่หนูจะตอบอ่ะ
อยากอยากจะตอบวันนี้
อืมแล้วคนที่เขา
อืม
คุยกันมันก็ไม่ใช่แขกรับเชิญ ที่คิดจะตอบ แล้วก็ และที่สำคัญคือมันเป็นรายการที่ที่หนูชอบมากแค่นั้นแหละ
เอาเอาความชอบส่วนตัวขณะนี้นะที่ฉันชอบ
ส่วนตัว แล้วก็ ของรางวัลที่ได้มาก็ได้มาจากรายการนี้ <laughs> ซะเยอะ โอ้ ไม่มีอะไรจะเสีย
กำลังจะแลกกันนะครับระหว่างศูนย์กับยี่สิบห้าถ้าเป็นศูนย์นี่คือตกรอบนะคือคนที่เล่นขึ้นมานะแต่ละคนที่ขึ้นมาตรงนี้นะเล่นเพื่อให้คนอื่นไปนะหรือว่าตัวเองไปนะตอนนี้กำลังจะทำว่าตัวเองจะอยู่หรือว่าตัวเองจะไปนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะฮะมันอยู่ดีๆขึ้นมาหนึ่งรายการเลย
ค่ะ
ตอบครับ
คุยคุยข่าวค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกนะ
ตอบแล้วเรียบร้อยคำตอบนะครับ โอ้โห คำตอบนะครับ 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 ผิดนะครับ โอ้โหและในที่สุดก็ไม่ผ่านไปนะครับเป็นศูนย์คะแนนนะครับคะแนนไม่พอเพียงครับ
เออ
โอ้โห สรุปออกมาเป็นสี่สิบห้านะครับไม่พอเพียงนะครับสะสมได้นะฮะ บางหมวดมันน้อยเกินไปนะครับลองดูเพิ่มเติมนะ อันที่หนึ่ง ปัจจุบันสรยุทธ์ไม่ทำแล้ว คิดว่าอะไรฮะ
เก็บตกจากเนชั่น
ผิดครับ
คมชัดลึกอะดิ
ต่อไปนะครับ ออกอากาศทางช่องสาม คิดว่าอะไรครับ
จับเข่าคุย
จับข่าวคุย
ใช่ปะ
ลองดูต่อไปครับ
ไม่ใช่
ออกอากาศตอนกลางคืน
เออจับเข่าคุย
พูดมาสองทีนะครับว่าจับข่าวคุย
เออ
ชื่อมีสามพยางค์ ออกมาเป็น จับเข่าคุยนะครับ แม่ ไม่พอเพียงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นได้ศูนย์แล้วก็เป็นสี่สิบห้าคะแนนทำให้ตัวเองไม่ขึ้นไปถึงหกสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่พอเพียงนะครับกลับบ้านครับ
รายการจับเข่าคุยเป็นรายการสัมภาษณ์ที่คุณสรยุทธ์เคยเป็นพิธีกรทางช่องสามออกอากาศครั้งแรกวันเสาร์ที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกซึ่งแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการจะหลากหลายโดยเน้นไปที่นักแสดงนักร้องและผู้ที่มีชื่อเสียงในด้านต่างๆปัจจุบันรายการได้เลิกออกอากาศไปแล้ว
สี่สิบห้าคะแนนเนี่ยถ้าถามว่าพอใจไหมมันก็ ก็ยังไม่พอใจตามเป้าที่เราวางแต่ถ้าดูจากคำถามแล้ว มันคงต้องยอมรับความจริง คือคือทำทำการบ้านยอมรับว่าทำการบ้านมาเยอะมาก บางทีมองไว้แล้วแต่ว่า เออคงไม่มาถามมั้งอย่างหน้าของแม่ตั๊กบงกชนี่ คือแบบมองข้ามตรงนี้อะไรเงี้ยแต่เอออย่างอบตอะไรอย่างเงี้ยก็แบบออกแนวแอบแค้นเคืองนิดนึงว่าโอ้ยฉันอุตส่าห์จำลูกยายไฮได้หมดสิบคนไม่ออกออกอบตอะไรเงี้ย สำหรับหมวดถามตอบที่ถามว่าพี่ยุทธมาออกตีสิบ มาเป็นพิธีกรคือไม่ได้มาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยเมื่อไหร่คุณต้องไปถามรายการตีสิบอะว่าเขามาได้ยังไงหลังจากเราได้สามสิบห้าคะแนนแล้วเนี่ยก็อีกสองหมวดเนี่ยถ้าได้สักยี่สิบเนี่ยโอ้โห มันต้องเอาละนะน่าจะรอดอะไรเงี้ย คือไม่ไม่คิดว่าจะมาเป็นแบบนี้ ถ้าพิจารณาถึงคำถามแล้วโอ้สี่สิบห้าคะแนนก็เอาเถอะบุญแล้วได้มาเท่านี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย
หกท่านเท่านั้นนะครับจะใครดี คิดว่าใครดีหันไปสบตาแล้วใครครับ
ช่วงนี้อยากได้ตลาดหุ้น
ท่านนี้บอกอยากได้ตลาดหุ้นขอให้หุ้นมันขึ้นหน่อยเถอะนะหุ้นขึ้นคะแนนขึ้นหน่อยไม่รู้จะเป็นใครครับ ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับ จะเป็นใครครับเหลือหกท่านเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมใกล้จะรู้ผลแล้วนะครับ ออกมาเป็นบุญมารถมือสอง มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห